ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมพามาดูไร่ แถวๆนี้แหละนะครับ ของญาติๆกันนี่แหละ นะ พามาดูโรคนะครับ ทางราก นะ ผมจำชื่อ ภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับ ว่ามันชื่อโรคมันชื่ออะไรนะ ชื่อของมันนะครับ คือโรคตัวนี้เป็นโรคที่ เราต้องให้ความสนใจ เยอะหน่อยนะครับ เราต้องสนใจมันหน่อยนะครับ ไม่งั้น เราจะปลูกข้าวโพดไม่ได้นะครับ ก็คือ เชื้อราใบลายนะครับ ราน้ำค้างนี่แหละ มันไม่ใช่น้ำค้างนะครับ หน้านี้มันไม่มีน้ำค้างมันก็เป็นได้ นะ คือเชื้อราใบลายเนี่ยมันเป็นเชื้อราตัวหนึ่งนะครับ ที่มันไปทำลายเซลล์นะครับ มันกินเซลล์ มันกินน้ำเลี้ยงของ ใบข้าวโพดนะครับ ผมให้ท่านผู้ชมดูนะครับไม่รู้ว่าในคลิปจะเห็นหรือเปล่า ต้นที่สีอ่อนๆเนี่ย ก็คือโดนใบลายหมดนะครับ อันนี้8ไร่โดนทั้งแปลงเลยนะครับ ลักษณะของใบลายก็คือ คุณต้องดูก่อนนะครับ ว่าสีของ ใบข้าวโพดปกติเนี่ยมันก็จะเป็นสีอย่างนี้นะครับ เนี่ย แต่ถ้า เป็นสีแบบนี้เขาเรียกว่าโรคใบลายนะครับ เนี่ย ก็คือสีปกติของใบข้าวโพดเนี่ยจะอยู่เห็นไหม แล้วที่เหลือเนี่ยก็คือเป็นสีที่เขากินน้ำเลี้ยงไปแล้วนะครับ เซลล์ของใบเนี่ยมันถูกทำลายไปแล้วนะครับ เนี่ย นะประมาณนั้น แล้วเป็นยังไงครับ ถ้าโรคนี้ติดแล้วมันจะเป็นยังไงครับ มันจะไม่มีฝัก นะครับ พอมันโดนกินน้ำลงน้ำเลี้ยงไปหมดแล้วเนี่ย มันจะไม่มีฝักนะ เนี่ยมันมีฝักที่ไหนอะ ทั้งที่ต้นเพื่อนกันนะครับ ที่ไม่เป็นไม่ติดเนี่ย มีฝักไปแล้วนะ แก่ไปแล้วนะ อันนี้หยอดพร้อมกันกับของผมนะครับ เนี่ยกับแปลงนู้นอะ มันไม่มีฝักนะครับ เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ย มันก็จะแค่นี้แหละ แล้วมันก็ยุบนะครับ เนี่ย มันไม่มีเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเรื่อยๆ ก็คือสาเหตุพวกเนี้ย มันเป็นสาเหตุที่ ระบบดินนะครับ บางที ก็มาจาก คนนะครับ ก็คือ เราเดินนะครับ เท้าเราเนี่ยเดิน รองเท้าเราเดินอยู่ทั่วไปนะครับ แล้วเราก็ไปเดินในแปลงข้าวโพดเนี่ย มันอาจจะติดนะครับ ถ้าเป็น ถ้าตอนนี้เปรียบเสมือนโรคเนี่ยก็เป็นเหมือนโควิดข้าวโพดนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ติดอะไรเร็วขนาดนั้นนะครับ พอนะ ท่านผู้ชมฟังไว้นะครับ พอข้าวโพดเป็นแบบนี้แล้วอ่ะแล้วเราไม่ไล่ถอนตั้งแต่แรกนะครับไม่เผาไฟเนี่ย พอข้าวโพดเขาขึ้นสปอร์เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะบินไปตามลมแล้วไปเกาะอยู่ที่ใดที่หนึ่งของในไร่นะครับแล้วทำรอบต่อไปข้าวโพดเราจะเป็นทั้งแปลงนะครับ มันจะมียาหนึ่งตัวนะครับพอเราเห็นสังเกตเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมียาตัวหนึ่งผมก็จำไม่ได้ ผมไม่ค่อยได้ฉีดนะครับพอผมเห็นเนี่ยผมดึงผมถอนออกเลยนะครับแปลงนั้นอะ ถอนออกอยู่เรื่อยนะครับ6 ไร่เนี่ยประมาณสัก20 ต้นนะแล้วหลังจากนั้นมันก็ไม่เป็นเลยนะครับ มันไม่เป็นเลยนะ ถ้า เราไม่จัดการตั้งแต่ต้นเหตุ เราจะไปจัดการปลายเหตุโดยการฉีดยา เราจะไปฉีดยาโดยการที่ เราฉีดยาคุมวันแรกนะครับอาทิตย์แรก7 วันต้นข้าวโพดประมาณเท่านี้เราต้องฉีดยา ฆ่าเชื้อราตัวนี้ไปด้วยนะครับเรา ต้องรู้ก่อนเราต้องสังเกตแปลงของเรานะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนี่ยเห็นเขียวๆอ่อนๆที่มันสีแปลกกว่าเขาเนี่ยมันใช่หมดเลย ทั้งแปลงนะครับ8 ไร่เนี่ย ทั้งแปลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่า ชะล่าใจนะครับ อย่าปล่อยว่าเดี๋ยวมันก็มีฝัก ไม่ต้องครับ ยังไงมันก็ไม่มีฝักนะครับ เนี่ย มันไม่มีเลยนะครับมันชะงักการเจริญเติบโตไปแล้วมันจะตายแล้วนะครับ ทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับตอนเขาปลูกรอบต่อไปเนี่ยมันจะหนักขนาดไหนนะครับ ถ้าไม่เชื่อเนี่ย นะ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งข้าวโพดเนี่ย มันปลูกยากอยู่แล้วนะครับฝนก็กวนอยู่แล้วราคาปุ๋ยราคาน้ำมันราคาพันธุ์เนี่ยมันแพงมากอยู่แล้วนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นพันธุ์ CP 303นะครับ ถามผมว่าปลูกข้าวโพด ติดต่อกันเนี่ยเป็นอะไรไหมไม่นะครับ แต่เราต้องหาสาเหตุแล้วก็ อาการของโรคพืชเนี่ยเราต้องรู้ก่อนเบื้องต้นนะครับ ถ้าเราไม่รู้อะไรเลยอยู่ดีๆก็ปลูกไปปลูกไปเนี่ยมันไม่ได้นะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ คือ ข้าวโพดเนี่ย ถ้าต้นมันไม่แข็งแรงนะครับ เราบำรุงมันไม่ดีเนี่ยโรคก็จะรุมเร้านะครับเหมือนร่างกายของคนเราอ่ะมัน สุขภาพไม่ดีอ่ะ โรคนั้นโรคนี้ก็ตามมาอย่างเงี้ย นะประมาณนั้นนะครับขนาดข้างแปลงไม่มีสักต้นนะครับไม่มีนะ แต่ว่าเนี่ยเต็มเลยนะครับเขาดูแลไม่ดีนะครับยาคุมก็ไม่ฉีดนะใส่ปุ๋ยก็ช้า เขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยช้านะครับเขาไม่ได้ฉีดยาคุมแล้วก็ พอหญ้าไม่อยู่ก็ใส่ปุ๋ยนะครับเห็นฝนตกก็ใส่ปุ๋ยเสร็จปุ๊บ ข้าวโพดไม่ได้กินปุ๋ยนะครับ กินปุ๋ยไม่เต็มที่นะครับ ข้าวโพดก็เลยชะงัก เสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นหญ้ามันโตเสร็จเอายาคุมค่ามาฉีด ข้าวโพดยังไม่ทันโตยังไม่ได้ระยะเวลาเนี่ย ข้าวโพดก็เลยแกนข้าวโพดก็เลยชะงักแบบนี้นะครับ ไม่รู้จะพูดภาษาอะไรนะครับ ฐานะที่ปลูกวันเดียวกันนะ แล้วแปลงอยู่ข้างๆกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะไปอีท่าไหนนะ ถ้าเราทำแบบนี้มันจะได้ไหมล่ะครับ มันก็ไม่ได้นะ เพราะนั้นเนี่ยเราต้องศึกษาให้ดีนะครับ ดูผมนะครับทำยังไงนะ คุณไม่ต้องไปลองผิดลองถูกอีกแล้วนะครับ คุณทำตามผมก่อน ถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่ไม่เคยทำเนี่ยทำตามผมนะครับ แล้วรอบ2รอบ3ค่อยไปปรับวิธีการนะครับเป็นของตัวเองว่าจะทำยังไงกี่วันอย่างนี้มันดีกว่า อย่างนั้นมันดีกว่าเนี่ย แต่ถ้าไม่รู้อะไรเลยมืดแปดด้านเนี่ยมันไม่ได้นะครับ มันต้องมีวิธีการมันมีข้าวโพดเนี่ยมันมีระยะเวลาการฉีดยา มีระยะเวลาการได้รับปุ๋ยนะครับ มันไม่ใช่ว่าจะใส่เมื่อไหร่ก็ได้ จะฉีดเมื่อไหร่ก็ได้ เห็นหนอนกินก่อนแล้วค่อยฉีดเนี่ยมันก็ชะงักไปอีกนะครับ ทั้งที่ของผมเนี่ยมันแก่ไปแล้วนะครับข้าวโพดเนี่ยอันนี้เขายังไม่ถึงไหนเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เจอเชื้อรารุมเร้านะครับนะเอาหญ้าก็ไม่อยู่ใส่ปุ๋ยก็เขาใส่ปุ๋ยเยอะอยู่นะ แต่ว่าใส่ผิดเวลาเนี่ยมันก็ทำให้โรคเปลี่ยนได้นะครับ แค่นั้นเองโอเคนะครับ ก็มาให้ดูหลายๆอาการหลายๆเหตุนะครับ ว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าถ้าเราเจอแบบนี้มันช่วยอะไรไม่ได้นะครับ เราต้องแก้ไขตั้งแต่แรกนะ ถ้าเขาเกี่ยวไปแล้วเนี่ยแล้วเม็ดแล้วใบเนี่ยใบที่เชื้อรากินเนี่ยเขาก็จะลงไปอยู่ใต้ดินเหมือนเดิม เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะออกมากินตอนข้าวโพดเรารอบหน้าเนี่ย มันก็จะเยอะขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับนะประมาณนั้นอย่าปล่อยปละละเลยกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับ อย่างหนอนเนี่ยเรายังดูได้ว่ามันเป็นตรงไหนใช่ไหมล่ะถ้ามันเป็นติดเชื้อราเนี่ยที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันต้องใช้กล้องส่องเนี่ยมันถึงจะเห็นเนี่ยมันไม่ได้นะครับ เราเป็นเกษตรเนี่ย เราต้องละเอียดหน่อยนะครับนะไม่ว่าปลูกอะไรก็ตามนะครับ เชื้อราเชื้อโรคเนี่ยมีทุกประเภทมีทุกอย่างนะครับ มันกินทุกอย่างนะข้าวก็มีนะครับ ข้าวก็มีเชื้อรานะอ้อยก็มีหนอนกอนะเชื้อราก็มีนะครับ แต่ว่ามันน้อยนะปลูกกล้วยก็เหมือนกันนะครับ ปลูกมันก็เช่นกัน มีหมดครับ สิ่งที่เรามองไม่เห็นแล้วมันมาทำร้ายเราเนี่ยนะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพิจารณานะครับ เราต้องพิจารณาให้ทีๆเพราะว่าต้นทุนเราสูงนะครับ แค่นั้นเองก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ